สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เรื่องราวหรือว่าคดีที่ไม่ได้ลงใน File Not Found นั่นเองครับหลายๆคนบอกว่าเอ้าพี่แฮมแซงคิวหรือเปล่านะครับจริงๆควรจะเป็นเรื่องของลึกลับลี้ลับกับตำนานนะครับหรือว่าเอาเรื่องของอะไรที่มันดูน่ากลัวน่ากลัวมาเล่าใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งนี้ครับพิเศษเพราะว่าเนื้อหาที่พี่แฮมเตรียมไว้สำหรับลึกลับลี้ลับกับตำนานเนี่ยยัง เขาเรียกว่าอะไรยังไม่สะเด็ดน้ำดีนะครับยังรู้สึกว่าข้อมูลมันยังหลวมไปนิดนึงก็เลยยังไม่ได้หยิบนำมาเล่าครับแล้วก็เอาคดีที่เคยดองๆไว้ที่จะไปลงใน File Not Found เนี่ยแหละออกมาเล่าแทนนะครับก็ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนกันเนาะกับเรื่องราวที่ไม่ได้ลงใน File Not Found ก็สลับเปลี่ยนอารมณ์ครับเพราะว่าเป็นช่องของพี่แฮมเองพี่แฮมก็จะค่อนข้างเอาแต่ใจนะครับนิดนึงสำหรับวันที่พี่แฮมมาอัดนี้ต้องบอกว่าเพิ่งผ่านช่วงที่ทำไลฟ์นะครับไลฟ์ช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบทางเกี่ยวกับโควิด -19 ใช่ไหมครับก็มี4องค์กรให้ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกบริจาคได้แล้วก็พี่แฮมก็นำของไปประมูลด้วยเนาะซึ่งคลิปก่อนหน้าก็เอามา spoil แล้วแหละว่าของประมูลเป็นอะไรบ้างซึ่งต้องขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆจริงๆครับมีเพื่อนๆเข้าไปร่วมสนุกนะครับประมูลแล้วก็ได้ราคาที่แบบสูงกว่าที่พี่แฮมคิดไว้เยอะมากๆเลยครับซึ่งอันนี้พี่แฮมต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับแล้วก็อยากให้เงินตรงนี้ไปช่วยเหลือผู้คนได้พี่แฮมเชื่อว่าเงินจำนวนทั้งหมดนะครับ 30,000 กว่าบาทที่โครงการนี้แบบจัดทำขึ้นมาเนี่ยน่าจะช่วยผู้ป่วยได้เยอะเลยทีเดียวก็ขอให้สิ่งดีๆเรื่องดีๆผลบุญดีๆที่เพื่อนๆร่วมกันทำกับพวกเราเนี่ยส่งกลับไปหาเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจพี่แฮมมากๆไม่เคยมีไลฟ์ครั้งไหนที่พี่แฮมประทับใจมากขนาดนี้ครับใครสังเกตได้จะเห็นว่าพี่แฮมหน้าแดงเลยหน้าแดงนี้มี2ความรู้สึกนะคือทั้งเขินด้วยแล้วก็รู้สึกดีใจครับมันปลาบปลื้มจริงๆนะครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเรื่องราวนี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวที่ดูเป็นปริศนานิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องอาจจะไม่ได้ดูโหดร้ายแบบทารุณแบบ อะไรรุนแรงมากแต่ว่าก็ต้องเตือนทุกคนนะครับว่าพี่แฮมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเนาะแล้วเราก็มาถอดบทเรียนจากมันครับจากอดีตที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักนะครับ เรื่องราวนี้ครับต้องบอกว่ามันเริ่มต้นจากครอบครัวหนึ่งที่ชื่อว่าตระกูลดันบาครับครอบครัวนี้ประกอบไปด้วยคุณเพอร์ซี่ดันบานะครับก็คือเป็นคุณพ่อและเป็นคุณสามีนะครับแล้วก็คุณภรรยาก็คือชื่อว่าเลสซี่ดันบาครับพวกเขามีลูกชาย2คน คนโตเนี่ยชื่อว่าบ๊อบบี้ดันบาครับส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นน้องที่ชื่อว่าอลอนโซดันบาเหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปครับเมื่อวันที่23สิงหาปี 1912 ตอนนั้นเนี่ยครอบครัวดันบาครับได้เดินทางไปพักร้อนกันที่ทะเลสาบแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าทะเลสาบสเวซี่ในรัฐลุยเซียนานะครับทะเลสาบแห่งนี้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเลยแหละมีธรรมชาติที่ร่มรื่นครับน่าอภิรมย์มากๆแต่มันก็เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าจระเข้ด้วยนะครับเพื่อนๆพวกเขาเนี่ยครอบครัวดันบาครับก็ใช้เวลาในการพักผ่อนหย่อนใจลงไปเล่นน้ำรับประทานอาหารกันอย่างมีความสุขภายใต้แสงแดดอ่อนๆแต่แล้วครับจู่ๆเนี่ยเพอร์ซี่แล้วก็เลสซี่เนี่ยคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยก็สังเกตว่าเฮ้ยลูกชายคนโตของเขาที่ชื่อว่าบ๊อบบี้ดันบาอายุ4ขวบเนี่ยคลาดสายตาไปครับแล้วก็หายตัวไปแบบปริศนาเลย ก็ตอนนั้นครับทั้งคู่นี้ตกใจมากๆครับแล้วก็พยายามที่จะเดินหาจนทั่วเลยครับแต่หาเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่พบตัวน้องบ๊อบบี้สักทีพวกเขาครับก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องถิ่นเนาะเพื่อให้ขนกำลังคนเนี่ยมาช่วยออกตามหาเด็กน้อยบ๊อบบี้ซะหน่อยว่าเฮ้ยน้องไปหลบอยู่ตรงไหนของทะเลสาบหรือเปล่า ไม่นานนักครับทั้งตำรวจท้องที่รวมถึงตำรวจรัฐนะครับก็พากำลังคนเนี่ยมากันเยอะเลยร่วมกันออกตามหาเด็กชายกันอย่างเข้มข้นครับนอกจากจะออกตามหาเด็กๆในบริเวณแบบโดยรอบแล้วเนี่ยเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับว่าทะเลสาบแห่งนี้พี่แฮมบอกว่ามันมีเป็นแหล่งอาศัยของจระเข้ดังนั้นมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าน้องบ๊อบบี้อาจจะตกไปเป็นอาหารของเจ้าจระเข้ตัวใดตัวหนึ่งก็เป็นไปได้พวกเจ้าหน้าที่ก็เลยจับจระเข้หลายตัวเลยนะครับขึ้นมาเพื่อทำการผ่าท้องของน้องจระเข้นะครับเพื่อหาศพดูว่ามีตัวไหนที่รับประทานน้องบ๊อบบี้เข้าไปหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังไม่เจอเลยนะครับไม่มีจระเข้ตัวไหนเลยที่มีเหมือนมีศพของมนุษย์นะครับอยู่ในกระเพาะของตัวเองยังไม่พอครับได้มีการโยนระเบิดครับลงไปในทะเลสาบด้วยเพื่อนๆอาจจะงงว่าโยนลงไปทำไมนั่นก็เพื่อต้องการให้มันมีแรงดันหรือแรงกระเพื่อมครับเพื่อให้สมมติถ้าเกิดร่างของน้องบ๊อบบี้เนี่ยจมอยู่ใต้น้ำเนี่ยจะได้เหมือนผุดขึ้นมาหรือว่าลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำนั่นเองครับ ทางครอบครัวดันบาครับได้ตั้งเงินรางวัลด้วยนะให้แก่ผู้แจ้งเบาะแสเป็นเงินถึง 6,000 ดอลลาร์ครับแต่ว่านั่นมันเมื่อปี 1912 เนาะถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยมันจะประมาณ 160,000 ดอลลาร์หรือว่าเทียบเป็นเงินไทยนะครับประมาณ 5,340,000 บาทครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรแม้ทุกฝ่ายครับจะทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังแล้วเนี่ยแต่ดูเหมือนว่าก็ยังไม่ปรากฏนะครับร่องรอยของน้องบ๊อบบี้เลยเวลาผ่านไปครับแบบคดีเนี่ยมันไร้ความคืบหน้ามาราวๆ8เดือนเลยนะครับครอบครัวดันบาเนี่ยอยู่ๆครับเขาก็ได้รับแจ้งข่าวดีเข้ามาบอกว่าเนี่ยมีคนรายงานเข้ามานะมีคนพบเห็นเด็กชายที่มีรูปพรรณสันฐานเนี่ยตรงกับบ๊อบบี้เลยอยู่ในรัฐมิสซิสซิปปีครับเรื่องนี้กลายเป็นแสงแห่งพลังใจให้กับครอบครัวดันบาเป็นอย่างมากตลอด8เดือนที่พวกเขาเฝ้ารอการกลับมาของบ๊อบบี้ลูกชายอันเป็นที่รักวันนี้ดูเหมือนน่าจะมีความหวังแล้วใช่ไหมครับหลังเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าเด็กชายที่ถูกระบุว่า มีรูปร่างเหมือนกับบ๊อบบี้คนนี้เนี่ยเขาอาศัยอยู่กับช่างซ่อมบำรุงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าวิลเลียมวอเตอร์ครับเจ้าหน้าที่ได้มีการสอบถามคุณวิลเลียมเนาะถึงที่ไปที่มาของเด็กชายคนดังกล่าวเนี่ยคุณวิลเลียมก็เล่าให้ฟังครับบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่บ๊อบบี้หรอกเขาชื่อว่าชาลบรูซแอนเดอร์สันใครๆก็เรียกเด็กคนนี้ว่าน้องบรูซโดยบรูซเนี่ยเป็นลูกนอกสมรสของพี่ชายของเขาเองกับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าจูเลียแอนเดอร์สันวิลเลียมก็บอกเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่าจูเลียคนที่เป็นแม่ครับเขาต้องการที่จะออกไปนอกเมืองครับเพื่อเดินทางไปหางานทำอะไรประมาณนี้เขาก็เลยอยากจะฝากเจ้าบรูซคนนี้ที่เป็นลูกชายของเธอเนี่ยไว้ที่คุณวิลเลียมไว้ก่อนนะครับซึ่งคุณวิลเลียมก็บอกครับว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เขานะแต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นก็รู้กันหมดนะว่าเนี่ยคือน้องบรูซมายืนยันได้เลยครับว่าสิ่งที่วิลเลียมพูดเนี่ยเป็นความจริง แต่ดูเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ฟังครับไม่สนใจอะไรเลยเขาได้ทำการจับกุมนะครับคุณวิลเลียมในข้อหาลักพาตัวเด็กแล้วก็พาเด็กชายบรูซครับไปอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ทันทีครับ ไม่นานนักเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาตัวน้องบรูซไปหาครอบครัวดันบานะครับซึ่งทั้งเพอร์ซี่แล้วก็เลสลี่ดันบาเนี่ยกลับแสดงอาการแบบเหมือนงงๆครับแบบเขาดูแบบมึนๆยังไงก็ไม่รู้ตอนที่ได้เห็นเด็กคนนี้แถมเขาบอกว่าเอ๊ะจะว่าไปเด็กคนนี้ดวงตาเล็กเกินไปนะมันดูไม่ค่อยจะเหมือนบ๊อบบี้ลูกชายเขาเท่าไหร่เลยและเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจครับถามเด็กชายที่ชื่อบูสคนนั้นนะเด็กก็บอกครับว่าเฮ้ยเขาไม่คุ้นหน้าคุ้นตาสามีภรรยาเพอร์ซี่กับเลสลี่เลยเช่นเดียวกันครับอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังยืนยันว่าเด็กคนนี้แหละคือบ๊อบบี้และได้ให้เด็กน้อยครับอยู่กับครอบครัวดันบาในวันนั้นเลสลี่ครับก็เลยพาเด็กคนดังกล่าวเนี่ยไปอาบน้ำไปจัดหาอาหารให้รับประทานครับแล้วก็พาไปนอนด้วยกันด้วยในวันถัดมาเนี่ยเธอได้กลับมาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตอนเนี้ยเธอมั่นใจแล้วแหละเด็กคนนี้คือบ๊อบบี้ลูกชายของเธอที่หายไปจริงๆไม่ผิดแน่เพราะนั่นครับเธอบอกว่าตอนที่เธออาบน้ำให้เด็กคนนี้เธอสังเกตเห็นไฝครับแล้วก็รอยแผลเป็นบนตัวเด็กซึ่งมันเป็นจุดเดียวกับลูกชายของเธออย่างแน่นอนเมื่อกลับไปยืนยันเช่นนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้อนุญาตให้ครอบครัวดันบาเนี่ยสามารถที่จะนำเด็กผู้ชายคนนี้ไปอยู่ด้วยเป็นการถาวรครับหลังจากผ่านไปได้ไม่กี่วันเนี่ยนางจูเลียแอนเดอร์สันเป็นไงก็ไปหางานทำแล้วก็ต้องกลับมาหาคนที่ชื่อวิลเลียมใช่ไหมครับปรากฏว่าเธอเห็นว่าเฮ้ยลูกชายของเธอที่ฝากไว้กับคุณวิลเลียมเนี่ย ถูกแบบตำรวจนำตัวไปแถมคุณวิลเลียมก็ยังถูกตำรวจเนี่ยจับกุมไปด้วยเธอก็เลยรีบครับไปร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยบอกว่าเฮ้ยเด็กชายที่พาไปให้ครอบครัวดันบาเนี่ยนะมันเป็นลูกของเธอนะเด็กคนนี้ชื่อบรูซเป็นลูกของเธอเธอเอาไปได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อได้รับการร้องเรียนแบบนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลย ได้เรียกครอบครัวดันบาร์กลับมาพร้อมกับเด็กชายคนนั้นเพื่อให้คุณจูเลียครับได้ทำการตรวจสอบและก็ยืนยันว่าเด็กที่พาไปให้ครอบครัวดันบาร์เนี่ยใช่ลูกเธอจริงๆหรือเปล่าแต่เมื่อพวกเขาทั้งหมดครับทั้งครอบครัวดันบาร์แล้วก็คุณจูเลียมาเจอหน้ากันเนี่ยคุณจูเลียเองกลับไม่สามารถยืนยันได้แบบแน่ชัดครับว่าเด็กคนนี้คือบรูซลูกของเธอจริงๆหรือเปล่าเธอยอมรับออกมาครับว่าเฮ้ยตอนนั้นเธอเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเมื่อยังทำการยืนยันไม่ได้ครับทุกคนก็ต้องแยกย้ายกลับไปแต่แล้วครับในวันถัดมาเนี่ยคุณจูเลียก็กลับมาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งพร้อมทั้งยืนยันอย่างชัดเจนว่าเธอนึกออกแล้วเด็กคนนี้คือบรูซแน่นอนเนี่ยคือลูกของเธอแน่นอนเธอมั่นใจแล้วเรื่องนี้ครับมีการถกเถียงกันระหว่างนางจูเลียกับครอบครัวดันบาร์ครับแบบต่างฝ่ายก็ต่างเคลมว่าเด็กคนนี้คือลูกของตัวเองครอบครัวดันบาร์ก็บอกว่าเนี่ยบ๊อบบี้ลูกของฉันคุณจูเลียก็บอกว่าไม่ใช่นี่มันบรูซลูกของฉันในเมื่อมันหาข้อตกลงไม่ได้ครับสรุปทั้งสองฝ่ายก็เลยต้องไปคุยกันต่อ เพื่อหาข้อสรุปในขั้นศาลนั่นเองปัญหาคืออะไรครับเพื่อนๆปัญหาคือจูเลียเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะหาเงินมาจ้างทนายสู้คดีได้ครับอย่างที่เห็นว่าฐานะทางการเงินทั้งสองคนเนี่ยมันแตกต่างกันมากใช่ไหมครอบครัวดันบาร์ตอนนั้นตั้งเงินรางวัลนะครับ5ล้านกว่าบาทในการตามหาลูกในขณะที่จูเลียครับต้องออกไปนอกเมืองแล้วก็เอาลูกมาฝากไว้ใช่ไหมครับเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะไปหาเงินดังนั้นเธอไม่มีเงินเลยครับที่จะมาสู้คดีนี้ได้สุดท้ายครับจูเลียก็เลยต้องจำใจยอมแพ้ครับแล้วก็ทิ้งเด็กชายที่เธอมั่นใจว่าเป็นลูกของเธอเนี่ยไว้กับครอบครัวดันบาร์แต่มันไม่ใช่มีแค่นั้นครับซ้ำร้ายเนี่ยในเมื่อเธอเนี่ยเหมือนยอมรับไปแล้วแหละว่าเนี่ยไม่ใช่ลูกของเธอเพราะว่าเธอแพ้คดีครับดังนั้นคุณวิลเลียมที่แบบอยู่ๆคุณจูเลียเนี่ยเอาลูกมาฝากอ่ะต้องถูกตัดสินจำคุก2ปีด้วยนะครับในโทษฐานลักพาตัวเด็กนะครับก็ น่าสงสารมากๆครับคุณวิลเลียมเด็กคนดังกล่าวครับแม้ว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะจำเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับครอบครัวดันบาแทบไม่ได้เลยแต่เขาก็ได้รับการเลี้ยงดูภายใต้ชื่อบ๊อบบี้เนี่ยอย่างดีเลยนะครับโดยครอบครัวดันบานี่เองเขาเติบโตขึ้นมาอย่างไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องครับเมื่อถึงวัยหนุ่มเขาก็แต่งงานแล้วก็มีลูกอีก4คนนะครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยบ๊อบบี้จะเสียชีวิตไปในปี 1966 ก็มีอายุรวมได้58ปี เวลาผ่านไปครับมันก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นละผ่านไป 28 ปีหลังจากการจากไปของบ๊อบบี้นะครับในปี 1994 ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามีคุณมาร์กาเร็ตดันบาคัตไลท์นะครับหรือว่ามีศักดิ์เป็นหลานสาวของบ๊อบบี้เธอเนี่ยรู้สึกสนใจเกี่ยวกับความลึกลับหรือความสลับซับซ้อนของตระกูลของเธอเป็นอย่างมากคือเธอเนี่ยก็เคยได้ยินเรื่องราวของบ๊อบบี้คนที่เป็นปู่เธอเนี่ยมาอยู่บ้างเนาะเธอก็เลยอยากจะไขกระจ่างครับว่าความจริงแล้วเนี่ยบ๊อบบี้ที่เป็นปู่ของเธอเนี่ยเป็น ต้นสายตระกูลดันบาจริงๆหรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่คุณมาร์กาเร็ตเนี่ยเขาอยากจะพิสูจน์มาร์กาเร็ตก็เลยเริ่มต้นค้นหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆครับแล้วก็ดูจริงจังกับเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านไป10ปีเลยนะครับในปี 2004 เนี่ยเธอได้นำหลักฐานต่างๆไปพูดคุยกับคุณพ่อของเธอที่ชื่อว่าบ๊อบดันบาจูเนียร์นะครับและเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ว่าคุณปู่ของเธอที่ชื่อบ๊อบบี้ดันบาเนี่ยไม่ใช่ชาวบูชแอนเดอร์สันนะตามที่เธอเคยได้ยินเรื่องราวในสมัยนั้นมาเธอได้ทำการขอร้องให้พ่อของเธอครับไปตรวจ DNA เพื่อเทียบกับน้องชายของ บ๊อบบี้ดันบาจำได้ใช่ไหมครับว่าตระกูลดันบาเดิมทีเนี่ยเขามีลูก2คนเนาะมีบ๊อบบี้เป็นคนโตกับคุณอลอนโซที่เป็นน้องชายเนี่ยคุณอลอนโซที่เป็นน้องชายยังอยู่นะครับดังนั้นถ้า คุณพ่อของคุณมาร์กาเร็ตก็คือเป็นลูกชายของบ๊อบบี้เนี่ยตรวจ DNA แล้ว DNA ตรงกันกับคุณอลอนโซที่เป็นน้องของบ๊อบบี้ตัวจริงเนี่ยแสดงว่า คนที่ชื่อบ๊อบบี้ที่เป็น อาจจะฟังแล้วงงนะแต่ว่าคนที่เป็นบ๊อบบี้ที่เป็นพ่อของพ่อเธอเนี่ยเป็นคุณปู่ของเธอเนี่ยก็คือเป็นเชื้อสายดันบาอย่างแท้จริงเพื่อนๆไม่งงใช่ไหมครับ และในที่สุดครับคุณพ่อของคุณมาร์กาเร็ตเนี่ยก็ยอมครับยอมลูกสาวก็เขาเองก็ลึกๆอาจจะอยากรู้เหมือนกันเนาะว่าจริงๆแล้วคุณบ๊อบบี้เนี่ยต้นสายเนี่ยเป็นตระกูลดันบาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเขาคือชาวบูชแอนเดอร์สันนะตามที่แบบมีข่าวมาเมื่อสมัยนั้นคุณพ่อก็เลยไปตรวจ DNA ครับ ผลปรากฏมาครับว่า บ๊อบดันบาจูเนียร์เนี่ยหรือว่าพ่อของคุณมาร์กาเร็ตเนี่ย ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรทางสายเลือดกับครอบครัวดันบาเลยนะครับดังนั้นคืออะไรคือดูเหมือนว่าเด็กชายที่ถูกเข้าใจว่าเป็นบ๊อบบี้ดันบามาตลอดเนี่ยแท้จริงแล้วเขาไม่ใช่บ๊อบบี้ตัวจริงครับแต่ว่าเขาก็คือชาวบูชแอนเดอร์สันลูกของคุณจูเลียแอนเดอร์สันนั่นเองเรื่องราวนี้ครับมันก็ไปถึงหูของครอบครัวแอนเดอร์สันด้วยนะพวกเขานี่แบบตื่นเต้นกับความจริงที่ปรากฏมากๆครับแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็คือหลักฐานที่พิสูจน์ว่าวิลเลียมคุณลุงที่แบบถูกฝากลูกแล้วก็ไปอยู่ในคุก2ปีเนี่ยไม่ใช่คนร้ายลักพาตัวเด็กนะจำได้ใช่ไหมครับคุณวิลเลียมที่ผมบอกว่าเขาน่าสงสารเนี่ยเขาต้องถูกจับขังคุก2ปีในคดีลักพาตัวเด็กโดยตัวเขาเองเนี่ยก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเขามาตลอดชีวิตเลยนะครับแม้กระทั่งวันสุดท้ายที่เขาอยู่บนโลกใบนี้เขาก็ยังบอกว่าเขาไม่เคยลักพาตัวเด็กคนไหนมาเลยนะครับเรื่องราวนี้ครับกลายเป็นหนึ่งในคดีปริศนาที่หลายๆคนพูดถึงเนาะคือเอาจริงๆตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าบ๊อบบี้ดันบาตัวจริงเนี่ยอยู่ที่ไหนจะเป็นหรือตายก็มีคนที่ตั้งทฤษฎีขึ้นมามากมายครับบางก็บอกว่าบ๊อบบี้เนี่ยน่าจะตกลงไปในทะเลสาบแล้วก็จมเสียชีวิตไปแล้วแหละบางก็บอกว่าน่าจะถูกจระเข้ลากไปกินครับแล้วก็หาไม่เจอบางก็เชื่อว่าคุณเพอร์ซี่และคุณเลสซี่ดันบาคนที่เป็นพ่อแม่ของบ๊อบบี้ น่าจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของบ๊อบบี้ลูกชายของตัวเองครับแล้วก็การที่รับเด็กชายบูสเข้ามาเป็นลูกเนี่ยทั้งที่รู้ว่าไม่ใช่ลูกของตัวเองอ่ะนั่นก็เพื่อปิดบังอำพรางความจริงนั่นเองสุดท้ายคดีนี้ก็ปิดตัวลงไปนะครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ยังไงเอาจริงๆก็รู้สึกว่าครอบครัวของคุณวิลเลียมครับครอบครัวแอนเดอร์สันน่าสงสารจริงๆนะครับเหมือนเขาติดคุกฟรีนะครับแถม คุณจูเลียเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะได้อยู่กับลูกชายแท้ๆของตัวเองด้วยนะครับก็เป็นหลายที่น่าเศร้ามากๆครับเรื่องราวนี้ครับหลายๆคนอาจจะเคยอ่านนะครับหรือก็เคยฟังมาก่อนเพราะว่าข้อมูลมันก็มีเยอะมากๆครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดังพอสมควรยังไงก็สามารถที่จะมาแชร์หรือว่ามาพูดคุยกันได้นะครับผมยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ถือว่าการได้แบ่งปันข้อมูลดีๆมันก็เป็นประโยชน์ให้แก่กันและกันนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ว่ามันสำคัญกับเรื่องที่ผมเล่าไปมันก็คือเรื่องของความจริงครับใครๆก็อยากรู้ความจริงใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่คำถามก็คือความจริงคือสิ่งที่เราต้องการในทุกๆครั้งจริงหรือเปล่าวันนี้ครับผมเลยขอปิดท้ายด้วยนิทานอีกแล้วนะครับหลายๆคนบอกว่าชอบจังเลยเอานิทานมาปิดก็ฟังเพลินๆดีครับนิทานเรื่องนี้ครับมีชื่อเรื่องว่าร้านขายความจริง มีชายคนหนึ่งครับเดินผ่านร้านค้าแห่งหนึ่งร้านแห่งนี้ครับมีชื่อว่าร้านขายความจริงด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและต้องการความจริงในชีวิตทุกๆอย่างเลยเขาก็เลยเดินเข้าไปในร้านแล้วก็เดินไปถามพนักงานสาวในร้านครับเขาพูดว่าขอโทษนะครับร้านนี้ขายความจริงเหรอครับเขาถามอย่างสนใจ ใช่ค่ะร้านของเราขายแต่ความจริงและยังมีข้อมูลประกอบความจริงอีกมากมายเลยนะจะทำเป็นกราฟแสดงให้คุณเห็นก็ยังได้หญิงสาวตอบอย่างกระตือรือร้นนะครับ ผมเองก็เบื่อกับเรื่องของการโกหกหลอกลวงเต็มทนแล้วงั้นผมขอซื้อความจริงละกันชายคนนั้นเสนอหญิงสาวคนนั้นจึงพาชายหนุ่มครับเดินไปหาพนักงานขายในร้านที่นั่งอยู่ในอีกแผนกหนึ่ง นี่คือพนักงานขายเดี๋ยวเขาจะบริการคุณเองเชิญนั่งค่ะหญิงสาวกล่าวจบก็เดินออกไปจากแผนก เมื่อเผชิญหน้ากับพนักงานขายชายหนุ่มก็พูดขึ้นมาว่าผมมาซื้อความจริงครับเอาแบบจริงแท้แน่นอนเลยนะ พนักงานขายยิ้มพร้อมกับพูดว่า คุณทราบราคาหรือยังคะยังเลยครับแต่ผมพร้อมที่จะจ่ายไม่ว่าแพงแค่ไหนก็ตามเพราะนี่คือสิ่งที่ผมต้องการชายหนุ่มกล่าวอย่างหนักแน่น ราคาที่คุณต้องจ่ายมันไม่ใช่ตัวเงินนะคะแต่มันคือการแลกกับการที่คุณจะไม่มีวันมีความสุขอีกเลย คุณมั่นใจนะคะ พนักงานถามย้ำเมื่อได้ยินคำตอบจากพนักงานครับชายหนุ่มก็เริ่มอึ้งไปไม่คิดว่าราคามันจะแพงขนาดนี้ ก็ขอบคุณครับงั้นผมขอคิดดูก่อนอีกทีละกันพูดจบพร้อมกับเดินออกจากร้านไปเขาเดินไปก็คิดไปว่าจริงๆแล้วเขาเองก็รู้สึกเศร้าอยู่เหมือนกันนะเหมือนว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะรับความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่เขายังอยากได้ยินคำโกหกเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ตัวเองมีความสุขและผ่อนคลายบ้างเขายังต้องการฟังนิทานปลำปลาและมีโอกาสได้เพ้อฝันถึงสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงบ้างเพื่อให้ตัวเองได้หลบพ้นจากโลกแห่งความจริงบ้างเขายังต้องการคำแก้ตัวต่างๆนานาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเผชิญกับความจริงของตัวเองในบางโอกาส สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่มีคำตอบให้เพื่อนๆนะครับว่าความจริงคือสิ่งที่เราต้องการในทุกๆครั้งจริงหรือเปล่าทั้งหมดนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนๆเองนะครับแต่สำหรับความจริงในประเทศไทยตอนนี้มันอาจจะโหดร้ายจริงๆนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับแล้วก็เรื่องราวของวัคซีนที่อ่านข่าวทีไรก็วิงเวียนศีรษะทุกทีนั่นคือความจริงครับเพื่อนๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้ากับมันจริงๆครับแล้วเราก็ต้องปรับตัวปรับสภาพหัวใจของเราให้อยู่กับมันให้ได้แต่สิ่งหนึ่งครับที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงจากมันได้ก็คือบางครั้งเราก็ต้องงดเว้นจากการเสพสื่อเหล่านั้นครับบางครั้งเอาอ่านสื่อเหล่านั้นแล้วเราก็รู้สึกโกรธบางครั้งเราก็รู้สึกเศร้าบางครั้งเรารู้สึกแบบท้อแท้หมดหวังบางครั้งเบรกจากตรงนั้นบ้างครับมาอยู่กับช่องพี่แฮมก็ได้ครับมาอยู่กับช่อง Mission to Pluto ก็ได้มาอยู่กับช่องไหนก็ได้ครับจริงๆพี่แฮมไม่จำกัดเลยเนาะขอให้เพื่อนๆอยู่ในจุดตรงนั้นแล้วมีความสุขครับให้รู้สึกว่าให้เราผ่อนคลายให้เรารู้สึกว่าเราหลีกหนีจากความจริงบางอย่างที่มันเจ็บปวดให้ร่างกายได้พักให้หัวใจเราได้พักสักนิดหนึ่งครับและช่องของพี่แฮมครับเป็นอย่างที่บอกไปว่าเป็นช่องเล็กๆแต่พี่แฮมก็พร้อมเสมอครับที่จะอยู่ข้างๆทุกคนทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามาพี่แฮมจะเข้าไปตอบทุกคนนะครับอยากให้รู้ว่า อย่างน้อยก็มีพี่แฮมเป็นเพื่อนมีเราเป็นเพื่อนกัน1คนแหละไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกอย่างแน่นอนครับยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆพี่แฮมเป็นห่วงทุกคนจริงๆและพยายามทำทุกอย่างเท่าที่พี่แฮมจะทำได้จริงๆครับเพื่อทุกคนนะอ่ะงั้นทุกคนก็ทำเพื่อตัวเองแล้วกันนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับอย่าออกไปที่จุดเสี่ยงพูดเหมือนเดิมทุกครั้งเพราะนั่นคือวิธีการเดียวครับที่จะทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงในการที่จะกลายเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อเพราะว่าถ้าเราเป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยผลพวงมันก็จะกลายเป็นภาระให้กับด่านหน้านะครับมีทั้งคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางแพทย์อีกหลายคนเลยที่ทำงานกันอย่างหนักแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนคนเหล่านี้คือ แบบผมมองว่าเขาคือเทวดาบนดินจริงๆครับเขาคือคนที่สำคัญและน่ารักมากๆครับดังนั้นเอาใจช่วยพวกเขาครับช่วยเหลือเขาเท่าที่จะให้ได้เป็นกำลังใจให้พวกเขาเยอะๆนะครับรวมถึงตัวเราเองพยายามอย่าไปเป็นภาระนะครับ ก็อย่าไปเข้าจุดเสี่ยงแล้วกันพี่แอมเป็นกำลังใจให้จริงๆถ้าเบื่อถ้าเหงาก็เนี่ยแหละมาฟังซ้ำไปซ้ำมานะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยว ลึกลับลี้ลับกันนานๆจะกลับมาจริงๆนะครับขอคัดเลือกข้อมูลอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่านี้อีกนิดเดียวนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ